ครับ นี่คือ กิจกรรมปลายฝนต้นหนาวครับของทีมซูลูครับ สมาชิกของเราแน่นหนาน่าดูนะครับเต็มแพไปหมดเลยนะครับตอนนี้ ทีมของเราได้เดินทางออกจากแพแล้วครับได้เดินทางแล้วนะครับ เป็นไงครับจะเห็นว่าแพของเรานี่แน่นหนาไปด้วยผู้คน ไปด้วยทีมซูลูคลับของเรา ที่แน่นหนามากครับผมจนไม่มีที่จะยืนเบียดเสียดกันแน่นหนามาก นะครับ สมาชิกของเราก็ประกอบด้วยท่านประธานใหญ่ของเราคือที่ท่าน โพส00449หรือท่านพี่โพสนะครับ แล้วก็ซูลู07นะครับหนุ่มหล่อแห่งสุวรรณภูมิ นะครับ ประกอบด้วยหนุ่มหล่อแห่งเมืองสิงห์บุรีที่หล่อที่สุดแต่น้อยกว่าสาครนิดหนึ่งนะครับมดเขียวครับ น้องอาม ครับนี่คือน้องอาม ไปไหนละ พี่บ้าเอ้ยไม่ใช่พี่55นะครับ
บ้าไปแล้ว
72ครับ ท่านท็อป ครับประธานใหญ่ครับ49ครับผมโอ้ นะครับแล้วสุดท้ายก็ ซูลู28ครับหล่อที่สุดนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็ถ่ายบรรยากาศ มาให้ดูนะครับ ของลายแห้งเราก็ล่องลอยไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ มุ่งตรงขึ้นสู่สายยกใหญ่ครับ เป็นที่ที่สวยงามมากสวยงามมากครับผมเราจะเพ้นให้ดูครับ เพ้นให้ดูโดยรอบนะครับเพื่อไม่ดูโดยรอบๆเลยนะครับผม การทีมซูลูคลับของเราครับ ปลายฝนต้นหนาวครับผมครั้งที่หนึ่งครับ ท่านไม่ได้มาท่านเสียใจมากๆครับ ครับผมสวยงามครับ สวยงามมากครับท่านครับผม ท่านจะเห็นว่า แพครับก็ได้ลาก กันครับสวยงามมากครับสวยงามมากครับผม นี่คือท่านประธานใหญ่ของเราครับประธานจัดงานครับผมท่านพี่โพสครับ รูปหล่อมากครับผม <laughs> ครับผม แล้วเจอกันแท็ก2ครับ ขอบคุณครับ